เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะ
มูลนิธิรักไทยและองค์กร UNICEF ประเทศไทยร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 จัดเวทีสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องการมีส่วนร่วมของเยาวชน โครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมอย่างปลอดภัยของเยาวชนในโรงเรียน เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2567 ที่ห้องประชุมไซทอง สพป.อุบลราชธานีเขต 4 อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนายสมหมายอัครชน เจ้าหน้าที่ฝ่ายโครงการมูลนิธิรักไทยกล่าวว่า การดำเนินโครงการการส่งเสริมการมีส่วนร่วมอย่างปลอดภัยของเยาวชนในโรงเรียนและชุมชน โดยได้รับการสนับสนุนจาก UNICEF Thailand เพื่อเป็นการสร้างสภาพแวดล้อม และการมีส่วนร่วมอย่างปลอดภัยในโรงเรียนและชุมชนเป้าหมายในประเทศไทย รวมถึงการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยในการแสดงความคิดเห็น หรือการทำงานร่วมกับผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ เช่น ครู ผู้บริหารโรงเรียน เพื่อออกแบบและกำหนดนโยบายร่วมกัน พร้อมทั้งการดำเนินกิจกรรมในพื้นที่ต่างๆ การแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการเข้าร่วมของเยาวชน รวมทั้งการสร้างกลไกส่งเสริมการมีส่วนร่วมอย่างปลอดภัย และมีความหมายในโรงเรียน สำหรับโครงการนี้ได้ดำเนินการมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2566 ถึงเดือนกันยายน 2567 ในพื้นที่นำร่อง 6 จังหวัดประกอบด้วย จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน อยุธยา ระยอง ปัตตานี และอุบลราชธานี มีทั้งหมด 12 โรงเรียน 11 ชุมชน ทางด้านนางวันดีละศรีจันทร์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 กล่าวว่าสำหรับการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้สรุปบทเรียนทำงานเรื่องการมีส่วนร่วมของเยาวชน จังหวัดอุบลราชธานี โดยการดำเนินกิจกรรมของมูลนิธิรักไทย โดยการสนับสนุนทุนขององค์กร UNICEF ประเทศไทย เพื่อเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมทั้งนี้เด็กและเยาวชนคือคนรุ่นใหม่ที่ต้องเติบโตและสร้างอนาคต การบูรณาการทักษะสังคมควบคู่กับวิชาการจึงล้วนมีความจำเป็น โครงการดังกล่าวจึงเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญที่ลดช่องว่างระหว่างวัย ครูและนักเรียนมีพื้นที่ปลอดภัย กล้าสื่อสาร ร่วมสร้างโรงเรียนให้เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่แท้จริงสำหรับโรงเรียนและหน่วยงานชุมชนพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีที่ร่วมกิจกรรมประกอบด้วย โรงเรียนบ้านโนนแดง โรงเรียนบ้านนาดู โรงเรียนบ้านโพ สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดอุบลราชธานี บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดอุบลราชธานี พมจ.อุบลราชธานี องค์การบริหารส่วนตำบลโพใหญ่ นางสาวอิลาเรีย ฟาเวโร หัวหน้าฝ่ายการพัฒนาวัยรุ่นและการมีส่วนร่วม องค์กร UNICEF ประเทศไทยกล่าวว่า โครงการนี้คือเครื่องมือที่ทำให้เด็กเข้าใจเรื่องการมีส่วนร่วม เมื่อเยาวชนมั่นใจกล้าแสดงออกก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ทำให้เยาวชนกลายเป็นพลเมืองที่ตื่นรู้ ไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของสิทธิ์ขั้นพื้นฐานเท่านั้น ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่สนับสนุนโครงการในครั้งนี้ให้ประสบผลสำเร็จ ทั้งนี้ในเวทีได้มีข้อเสนอต่อฝ่ายนโยบายถึงการส่งต่อองค์ความรู้แนวปฏิบัติ และกระบวนการส่งเสริมการมีส่วนร่วมที่นักเรียนและครูได้แลกเปลี่ยนทั้งการพัฒนาคู่มือ การนำคู่มือไปสู่การเรียนรู้เชิงปฏิบัติการ และการส่งต่อชุดประสบการณ์ระหว่างคุณครูด้วยกัน เรื่องการจัดการห้องเรียนอย่างมีส่วนร่วม และการเปิดใจรับฟังเสียงของเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นเสียงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโรงเรียนอีกทางหนึ่งด้วย